안녕하세요 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้มีจี้ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจี้นะครับผมแล้วก็มีล็อบบี้สีใหม่ที่เป็นสีชมพูหวานแหววสดใสสมกับเทศกาลวันวาเลนไทน์จะบ้าเหรอ ไม่ใช่นะครับผมสีชมพูนี้เขาจะสื่อถึงว่าอ๋อเป็นฤดูที่ผลิดอกออกผลนะครับผมยินดีต้อนรับจี้ใหม่ก็คือ รองเท้า Super Dimension Drop Spring Spring ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกับดักสปริงนะครับผมแต่คือสปริงที่แปลว่าฤดูใบไม้ผลิเนาะ ทางเกาหลีเขาก็เปลี่ยนฤดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วไทยล่ะเปลี่ยนหรือยังความสามารถของจี้นี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมเมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 50% ที่จะวาร์ปไปยังพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้เนาะแต่ที่พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือมีบวก 5% เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็ความสามารถในการ drop เนาะใน turn ของเราเมื่อเราตกแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส 60% นะครับผมวาร์ปไปพื้นที่ไหนก็ได้พร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราทันทีนะครับผมก็เพิ่มมา 10% จาก 50% กลายเป็น 60% ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่วิธีการหาของจี้โหดๆนี้นะครับผมเราสามารถหาได้แค่การทำไม การเติมตังค์เท่านั้นนะครับผมก็คือ 1,255.83 บาท 83 สตางค์รับไปเลยจี้น้องคนนี้ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้รองเท้าดอกธรรมดาก็ได้เนาะ เติมตังค์ยังไม่หมดนะครับผมมีกรอบใหม่ด้วยมีกรอบสปริงใช่ไหม ก็เห็นคำว่า new อยู่เนี่ยอยู่ไหน ไม่มีนะครับผมก็คือกรอบเดิมนั่นแหละ ก็มาซื้อกันได้สวยดอกแดงด้วย เนาะ ส่วนจี้อีเวนต์นะครับผมก็จะเป็นจี้เดิมๆที่กลับมานะครับผมแต่ก็ขอกระซิบบอกไว้เลยว่าก็ยังเป็นจี้ที่โหดอยู่เนาะถ้าเกิดว่าใครไม่มีจี้เซตนี้หาไว้ก็ไม่เสียใจนะครับผมก็ได้ใช้แน่นอนเนาะอย่างเช่นหมวก super shield นะครับผมก็มีความสามารถของ super shield นั่นแหละแล้วก็ อันนี้จะเป็น land sky land เดลเทศใช่ไหม ก็ใช้ได้อยู่อันนี้ก็จะเป็นหมวกหุ่นกระบอกนะครับผมก็เปลี่ยนตัวให้กลายเป็นหุ่นกระบอกเนาะเวลาเราตกเมืองของเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบอร์ด super shield นะครับผมมีความสามารถในการทำไม สร้าง super shield ไงแล้วก็ drop มีความสามารถในการ drop ใช่ไหม แล้วก็มีความสามารถในการโยกเว้นข้ามบรรทางแล้วขยับไปเมืองข้างๆไง บางทีลุงก็จำไม่ได้เพราะลุงไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมไอ้กระต่ายเนี่ยจำไม่ได้แน่นอน ถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกได้ อ๋อ ตกเมืองของฉันได้ marble ค่าก่อสร้างคืน 130% ซึ่งมันคุ้มมากนะครับผมกำไรเห็น แล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมวกของราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมมีความสามารถของหมวกเนาะมีความสามารถของป้องกันการดักจับป้องกันการโจมตีนะครับผมแล้วก็ความสามารถของราชาผู้ถูกเนรเทศกันวาร์ปนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหมวกอะไรวะนี่ เหมือนลุงจะเคยเห็นแบบๆในคลิปที่แล้ว แต่ลุงก็จำไม่ได้อยู่ดีนะครับ <laughs> โอเค แล้วอันเนี้ยก็จะเป็น สกายแลนด์ ซูเปอร์ชิลใช่ไหมใช่ใช่สกายแลนด์ซูเปอร์ชิลก็ต้องระลึกความหลังหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบัตรเชิญปาร์ตี้กันวีค แค่นี้ แค่นี้ไม่มีอะไร อันที่ลุงจำไม่ได้อะคืออันที่ไม่ค่อยได้เจอ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้เจอ แปลว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ หลักการการแบบเดาง่ายๆนะครับผมว่าจี้ไหนควรมีหรือไม่มีก็คือจี้ที่ลุงจำได้หรือว่าไม่ได้นั่นเอง นี่คือทริคนะครับผม แล้วก็ทุกจี้ในนี้นะครับผมเราสามารถหาได้จากการที่เรานั้นจะต้องสะสมก้อนเมฆนะครับผมทั้งหมด 6 ก้อนเนาะแล้วก็เอามาแลกนะครับผมเป็นดวงอาทิตย์ S บวกหรือเป็นก้อนเมฆ S นะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้ก้อนเมฆ S เนาะเราก็สะสมก้อนเมฆ S 2 อันนะครับผมเพื่อเอามาแลกดวงอาทิตย์ 1 อัน สะสมดวงอาทิตย์ 8 อันนะครับผมเพื่อแลกจี้ที่เราต้องการไปได้เลย ซึ่งทุกจี้แลก 8 อันหมดนะครับผมไม่มีแบ่งเกรดเนาะว่าไหนโหดไม่โหดจากจำนวน S บวกที่เอามาแลกเหมือนกับบางเซิร์ฟนะครับ โอเค อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมก็มีแค่นี้แหละในอีเวนต์นี้ ถ้าเกิดว่าใครยัง หาเนาะสิ่งเล็กๆนะครับผมที่เรียกว่าจี้ที่โหดไม่ได้นะครับผมก็สามารถหาได้ในอีเวนต์นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการทำอีเวนต์จี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเรามีจี้ที่ดี ID เราก็จะเป็น ID ที่น่าขายนะครับผม <laughs> ไปละ 안녕ครับ จุ๊บจุ๊บ